สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะกบก็จะมาอัปเดตนะคะอาอาการป่วยของพ่อกบนะคะทุกคนก่อนหน้านี้กบทำคลิปไปนะคะอย่างแรกกบก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะทุกคอมเมนต์นะคะทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะทุกคำแนะนำนะคะที่แนะนำกบมานะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคนที่คอมเมนต์น่ะกบทุกคนรู้ไหมคอมเมนต์ทุกๆคนคอมเมนต์มาให้กำลังใจกบนะคะกบอ่านแล้วก็ <laughs> กบก็อืมแอบร้องไห้เนอะเพราะเพราะตอนนั้นสติมันหลุดนะทุกคนกบก็จะบอกทุกคนว่าวันที่กบทำคลิปนะคะที่โตโยต้าเนาะวันวันนั้นที่กบถ่ายคลิปลงไปนะสามีของกบก็ไม่รู้นะทุกคนว่ากบถ่ายคลิปอะไรแต่เขาก็เขาก็แบบว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่ากบอะตากบก็จะช้ำๆบวมๆหน่อยเพราะว่ากบก็ร้องไห้แต่เขาก็คงคิดว่ากบทำคลิปนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้แต่ไม่ได้คิดว่ากบอะทำคลิปเกี่ยวกับพ่อนะทุกคนทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือลูกสาวนะลูกสาวสามีนะทุกคนก็คอมก็ส่งเมสเสจเข้ามาในกลุ่มนั่นแหละกบก็อ่านกบก็อ่านแล้วแหละแต่ว่ากบก็ไม่ได้เข้าไปตอบนะเขาก็ถามเขาก็ตกใจบอกว่าพ่อแดดหนูโอเคไหมตัวกบโอเคไหมฉันเห็นแบบว่าเขาร้องไห้นะในวิดีโอ YouTube ของเขานะอะไรเงี้ยเขาโอเคหรือเปล่าทีนี้คุณอำนาจก็ไม่รู้ว่าคลิปนั้นกบทำอะไรเพราะคุณอำนาจก็ไม่ได้ดูคลิปใช่ไหมเขาพ่อเขาก็ทำงานอยู่พ่อเขาก็บอกว่าคลิปอะไรฉันยังไม่ได้ดูเลยอะไรแบบเนี้ยทีนี้ลูกสาวก็บอกว่าเนี่ยคลิปเกี่ยวกับอะไรสักอย่างแหละเห็นเขาร้องไห้เขาโอเคไหมหมายความว่าตัวกบโอเคไหมอะไรแบบเนี้ยทีนี้คุณอำนาจก็โทรมาหากบ <laughs> เขาบอกว่าคุณบอกว่าที่รักทำคลิปอะไรอะไรแบบนี้ก็กบก็บอกว่าทำคลิปเกี่ยวกับพ่ออะไรแบบนี้นางก็ส่งเขียนเข้าไปในกลุ่มคือในกลุ่มนั้นน่ะกบสามารถอ่านและพิมพ์ได้แต่กบอะไม่ค่อยอยากจะเข้าไปแบบถ้าไม่แบบอะไรก็ไม่ค่อยเข้าไปเขียนหรืออะไรไงคะทุกคนทีนี้นางก็ส่งไปบอกลูกนะว่ากบพูดถึงพ่อของกบอะไรแบบนี้นางก็ส่งเข้ามาบอกว่าเออฉันขอให้แบบก็ประมาณว่าขอให้พ่อของกบนะหายนะอะไรแบบนี้อะไรแบบนี้แหละเออก็เห็นไหมมันก็เป็นเรื่องราวแบบเยอะเลยแล้วก็กบก็ขอบคุณเพื่อนนะกบคิดว่าอาจจะเข้ามาดูนะเพื่อนสนิทของกบนะเพื่อนที่รักของกบก็คอมแบบเขียนมาให้กำลังใจกบนะไม่ได้คอมเมนต์แต่เขียนมาให้กำลังใจกบในทางช่องทางต่างๆก็อ่านแล้วกบก็เออมันก็จริงทุกคนกบก็ได้สติอะทุกคนแต่วันนั้นที่กบทำคลิปออกไปน่ะมันก็เพิ่งแบบเจอสถานการณ์ค่อนข้างสำหรับกบมันเรียกว่าแย่กบก็เลยแบบปล่อยโฮออกมาแล้วไม่รู้สติมันทุกคนกบอธิบายไม่ถูกตอนนั้นสติสตังไม่ยังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยแบบทำคลิปออกมาเป็นแบบนั้นทุกคนแต่ตอนเนี้ยกบก็ ได้สติแล้วคิดเหมือนที่เพื่อนบอกให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าคือประมาณว่าให้กบอ่ะตั้งสติเพราะว่าเราอ่ะเราจะต้องเข้มแข็งเราจะต้องสตรองนะเราจะต้องช่วยทุกคนหมายความว่าช่วยพ่อด้วยช่วยให้กำลังใจหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าหนูอ่ะไม่แข็งแรง แล้วใครจะแข็งแรง เพื่อนเหมือนเตือนสติให้กบรู้สึกว่าเออจริง พอทุกคนก็แย่ไปหมดทุกคนก็แบบเขวทุกคนก็เหมือนกับโซซัสโซเซอะไรแบบนี้ถูกไหมเมื่อแบบเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วกบอ่ะ ยังจะมาโซซัสโซเซหรือกบยังจะมาอ่อนแออีกหรอเราจะต้องมีสติลุกรีบลุกขึ้นให้มันเร็วๆก็ ตอนนี้กบก็รู้สึกว่าเออดีขึ้นรู้สึกว่าต้องเข้มแข็งแต่ข้างในมันอาจจะร้องไห้อยู่อะไรแบบนี้ <laughs> นั่นแหละทุกคน ก็โอเค โอเคค่ะก็นั่นแหละผ่านมาสี่นาทีแล้วเกี่ยวกับการขอบคุณนู่นนี่นั่นยังไงก็ขอบคุณเพื่อนที่รัก ทุกคนนะคะทุกคนโอเคเข้ามากลับมาเรื่องของพ่อนะคะก็คือวันนั้นที่ กบทำคลิปไปพ่อก็คือหมอบอกว่าพ่อเป็นโรคอะไรใช่ไหมที่กบบอกทุกคนไป แล้วทีนี้ตอนนี้ก็คือหมอก็ วันนั้นหมอก็บอกว่าการรักษาก็จะเป็นทีละ step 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 กบก็ค่อนข้างที่จะรู้ว่าการรักษาของโรคที่พ่อเป็นก็คือการรักษาด้วยเคมีบำบัดหรือที่พวกเราจะรู้จักกันก็คือคีโมนะคะทุกคน คุณหมอก็จะให้คีโมหรือว่าเคมีบำบัดพ่อสามครั้งนะคะทุกคนก็ก่อนหน้าที่พ่อจะไปรับบำบัดกบก็ได้ทำการ search Google หลายๆหาข้อมูลเยอะมากนะทุกคนการรับเคมีเนี่ย เอ่อค่อนข้างที่จะ ยากลำบากนะทุกคนมันเกี่ยวกับ เคมีบำบัดเนี่ยมันเหมือนกับ เออนั่นแหละกบก็ไม่อยากจะพูดโดยที่กบ อ่าอะไรอะไรแบบนี้แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะลำบากไม่มีความแพ้นะคะคนที่รับเคมีมันมีหลายอย่างนะบางคนก็แพ้แพ้เวียนหัวอ้วกอาเจียนท้องเสียนู่นนี่นั่นนะคะมันคือผลข้างเคียงกบก็ค่อนข้างที่จะเป็นกังวลนะทุกคนเกี่ยวกับอาการแพ้นะคะเพราะว่าพ่อของกบก็ ก็ท่านก็อายุมากนะทุกคน เอ่อ ทีนี้ก็ถึงเวลานะที่จะต้องไปให้เคมีบำบัดหรือว่าคีโมเข็มแรกนะทุกคนวันนั้นน้องสาวอ๋อกบโอเคขอลืมโทษทีกบก็ต้องขอบคุณคุณสามีของกบนะที่คอยอยู่เคียงข้างกบไม่ว่าจะสุขจะทุกข์นะจับมือกบ ไปจับมือกบมาเรื่อยๆอยู่เคียงข้างกบนะกบก็ต้องขอบคุณคุณอำนาจด้วยนะคะรักที่รักแล้วก็ขอบคุณน้องๆนะคะคือครอบครัวของเรานะเป็นครอบครัวที่ไม่จำเป็นต้องบอกกัน ทุกคนเหมือนกับหนูไม่จำเป็นต้องบอกใคร ทุกคนทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนหมายความว่ายังไง หมายความว่าไม่จำกบไม่จำเป็นต้องบอกว่าใครต้องทำอะไร ทุกคนเข้าใจใช่ไหมพอพอพอเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น ทุกคนรู้ว่าทุกคนจะต้องทำอะไร เหมือนน้องสาวจอย น้องสาวจอยจะอยู่ที่บ้าน ทุกคนจะรู้จักใช่ไหมคะ น้องสาวจอยก็บอกว่าโอเค ฉันจะเป็นคนพาพ่อไปหาหมอดูแลพ่อในขณะที่พ่อต้องไปรับการคีโมโอเคเราก็ส่งปัจจัยตังไปนู่นนี่นั่น take care อยู่แล้ว จริงๆกบก็ take care ครอบครัวอยู่แล้วนะ เป็นก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ take care อยู่ ทีนี้ วันที่ไปรับ เคมีบำบัดหรือว่าคีโมนะคะ น้องจอยนะก็เป็นคนพาไปพาพ่อไปนะ ก็กบกังวลไหมกบกังวลนะ กังวลมาก เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะอ่านข้อมูลเยอะ แล้วเราก็อาจจะกลัวนิดนึงนะทุกคนไม่นิดไม่นิดหรอกอาจจะกลัวมากเลยแหละ เพราะว่า พ่อก็อายุมากอย่างทุกคนจะเห็น ทีนี้พอไปนะหมอก็ให้ไปนอน วันนั้นพอไปถึงหมอก็ได้ตรวจคลื่นหัวใจของพ่อได้เช็คทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกคนคือเขาก็มีประวัติอยู่แล้ว พอเช็คทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ส่งไปให้นอนทีนี้กบก็บอกน้องสาวว่าเธอก็เอาอย่า ก็เป็นห่วงน้องสาวเพราะเป็นผู้หญิงนะคะทุกคนแต่พ่อเป็นผู้ป่วยผู้ชาย ผู้ป่วยผู้ชายถ้าถ้านอนรวมกันก็จะมีแต่ผู้ป่วยผู้ชายไงทุกคนติกบก็กังวลน้องสาวนิดนึงก็บอกว่าน้องสาวว่าเอาห้องพิเศษก็แล้วกัน ทีนี้น้องสาวก็ไปถามพยาบาลแต่พยาบาลบอกว่ายังไม่แน่ใจว่าจะได้ให้หรือไม่ให้ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มั่นใจกับสถานการณ์ของพ่ออยู่ เราต้องคือขั้นตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะได้นอนอะไรยังไง ทีนี้น้องสาวก็บอกกบว่าโอเคหมอพยาบาลยังไม่รู้โอเค พอตรวจคลื่นหัวใจอะไรเรียบร้อยตรวจเสร็จทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เบรกกินข้าวพอดีตอนเที่ยงเพราะว่าพ่อก็อดข้าวมาตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหม ทีนี้เสร็จปุ๊บพอได้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าห้อง พอเข้าห้องไปเรียบร้อยก็ก็ก็ได้เป็นนอนลงลงห้องรวม ทีนี้ก็กบก็บอกให้น้องสาวว่าเออเธอก็ไปลองติดต่อพยาบาลดูซิว่าอ่าจะสามารถเอาห้องพิเศษได้ไหมพยาบาลก็บอกว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้โอเคผ่านไปก็ไม่ได้ก็น้องก็บอกไม่ได้พี่โอเคไม่เป็นไรนะพี่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็อยู่กับพ่อได้เขาก็บอกเขาโอเค เสร็จทีนี้พอนอนให้ให้น้ำเกลือนะทุกคนขออนุญาตคันหู ก็วันนั้นก็จนถึงตอนเย็นพอตอนเย็นก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกบก็ถามว่าเขามาให้เคมีหรือว่าพ่อพาไปพาพ่อไปให้คีโมหรือเคมีบำบัดหรือยังน้องก็บอกว่ายังไม่มีอะไรเลยพ่อก็นอนนอนนอนพักทีนี้ ผ่านไปเลยคืนหนึ่งทุกคนตื่นเช้ามากบก็ยังถามน้องสาวว่าสรุปหมอมาว่าว่ายังไงเมื่อไหร่พ่อจะได้รับ คีโมทีนี้กบก็มานั่งชั่งใจอ๋อเขาอาจจะให้พ่อนอนที่โรงพยาบาลหนึ่งคืนเพื่อเช็คอาการหรือเปล่าอันนี้กบคิดเองกบไม่รู้นะก็ไม่ได้ถามหมอก็ไม่ได้ให้น้องถามหมอพอตื่นเช้าขึ้นมาก็เขาก็ให้ อาหารพ่อนะทุกคนให้อาหารพ่อนู่นนี่นั่น ผ่านไปประมาณเก้าโมงหมอมานะคะหมอมาตรวจหมอมาตรวจพ่อนู่นนี่นั่นเสร็จ แล้วขั้นตอนต่อไปหมอก็ให้คีโมตอนแรกกบแบบ อย่าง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 ที่ทุกคนพอจะทราบกบก็ไม่มีประสบการณ์นี่ก็คือครั้งแรกของกบที่รู้ว่าการให้คีโมเป็นแบบไหนการให้เคมีบำบัดเป็นแบบไหนก็คือเขาก็ใส่ มันจะมีกระปุกน้ำน้ำน้ำเกลือนะทุกคนมันมีสามขวดเลยมันมีเคมีบำบัดอะไรไม่รู้สองขวดแล้วก็น้ำเกลือของพ่อสามกระปุกแล้วใส่ลงไปในสายเดียวกันนะทุกคนในสายเดียวกันนะทุกคน ทางแขนนะกบก็กบก็เหรอนี่เขาเขาทำเขาทำแบบนี้เขาให้แบบนี้เหรอกบก็ไม่รู้น้องสาวก็จะถ่ายรูปถ่ายถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรมาให้ให้กบดูเรื่อยๆเพราะว่ากบก็ค่อนข้างจะเป็นกังวลใจเสร็จพอให้น้ำให้คีโมไปประมาณกี่ชั่วโมงไม่แน่ใจแล้วพอให้หมดทุกคนก็เขาก็ให้พ่อนอนบนเตียงประมาณเหมือนดูอาการอะประมาณสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงนี่แหละกบก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็พอดูอาการเสร็จว่าโอเครับยาแล้วรับคีโม รับคีโมแล้วเป็นยังไงอะไรแบบนี้หมอก็ดูอาการเสร็จถึงเวลาหมอก็ให้กลับบ้านทุกคนนั่นแหละทีนี้พอกลับบ้านนี่แหละกบก็เริ่มแบบเป็นกังวลใจทีนี้พอพ่ออยู่กับหมอเรารู้สึกว่าเราสบายใจเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นพ่อก็อยู่ตรงนั้น เสร็จพอ น้องสาวพาพ่อกลับบ้าน กบก็กลัวกบก็บอกน้องว่าเนี่ยเธอเธอพี่ไปอ่านนะมันข้อข้างเคียงผลข้างเคียงมันมีแบบนี้แบบนี้นะน้องจะต้องดูแลพ่อนะพ่อกบจะเป็นประเภทที่ดื้อ กบพูดได้คำเดียวว่าพ่อกบดื้อมากดื้อจริงๆ กบ <laughs> กบเคยเห็นแต่เด็กดื้อแต่คนแก่ดื้อก็คือพ่อของกบนี่แหละทุกคนพ่อค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงมากเอางี้ดีกว่าเป็นคนที่รู้สึกพ่อจะเป็นคนรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงอยู่เสมอไม่คิดว่าตัวเองอ่อนแอเลยหรือว่าอะไรก็ไม่รู้แต่พ่อมีความรู้สึกว่าฉันไม่ได้ป่วยพ่อพูดแบบนี้จริงๆแล้วทีนี้กบก็บอกน้องว่าเออเธอก็พยายามถามพ่อว่าพ่อเวียนหัวไหมพ่ออ้วกไหมพ่ออาเจียนไหมพ่ออยากเข้าห้องน้ำไหมถามพ่อบ่อยๆเพราะว่าพ่ออาจจะไม่อยากบอกเราหรือว่าอะไรก็ตามทีนี้กบก็บอกพ่อกบก็ได้คุยกับพ่อสมมติว่ากบก็จะวิดีโอคอลคุยกันเลยแบบพ่อโอเคไหมอะไรแบบเนี้ย เขาก็บอกเขาโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรพ่อโอเคพ่อเขาบอกเขาไม่ได้เป็นไรเสร็จโอเคมาถึงบ้านคือเลยอเมริกากับประเทศไทยเนี่ยกบจะมีเวลาคุยกับลูกแค่คุยกับพ่อเนี่ยแค่แบบ เอ่อ ตอนเช้าตอนเช้าของกบก็คือตอนกลางคืนของเขาแล้วก็พอตอนเย็นของกบก็คือตอนเช้าของเขากบจะได้คุยประมาณแค่วันละสองไทม์เวลาแค่นั้นทุกคนเสร็จปุ๊บ เอ่อเขาก็นอนกลับไปบ้านปุ๊บเขาก็นอนนอนตื่นขึ้นมากบก็ไม่ค่อยสบายใจก็ถามพ่อ ให้เอาเอาโทรศัพท์ของลูกสาวอะโทรหาลูกสาวแล้วให้คุยกับให้ให้กบคุยกับพ่อ คือกบไม่ค่อยสบายใจบอกตรงๆว่ากบไม่ค่อยสบายใจนะเอาจริงๆกบก็กลัว เสร็จปุ๊บกบอ่อนแอเองแหละทุกคนกบก็ ลูกสาวก็เอาโทรศัพท์ไปให้พ่อกบก็ร้องไห้เลย ร้องไห้ กลัวพ่อตาย ร้องไห้พ่อ ทีนี้พ่อก็บอกเป็นอะไรลูกประมาณพูดภาษาอีสานกันแล้วกันนะทุกคนเป็นยัง เป็นยังทีนี้กบก็ไม่ได้พูดอะไรกบก็ร้องไห้ พ่อไม่ได้เป็นยังลูกเอ้ยพ่อไม่ได้เป็นยังพ่อแข็งแรงมาก ทีนี้เสร็จปุ๊บ เห็นไหมเห็นบอพ่อตื่นขึ้นมานะพ่อไปเอางัวเอาควายออกไปพ่อไปพ่อไม่ได้เป็นอย่างเลยลูกพ่อเห็นไหมเนี่ยเขาก็โชว์วิดีโอใส่ตัวเขาว่าเขาอ่ะฉันไม่ได้เป็นอะไรฉันแข็งแรงเธอเห็นฉันไหมเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรไม่ต้องคิดมากไม่ต้องห่วงพ่อพ่อแข็งแรงไม่เป็นไรลูกลูกเอ้ยพ่อไม่ได้เป็นอะไร พูดแบบ ที่กบพอกบเห็นพ่อพูดแบบนั้นแล้วก็สถานการณ์ที่ถามแม่ถามน้องถามอะไร ทุกคนบอกว่าพ่อตื่นขึ้นมา แล้วเขาก็ไม่ยอมนอนบ้านกบด้วยทุกคนเขาไปนอนคืออย่างที่ทุกคนจะพอจะรู้ถ้าทุกคนติดตามกบ กบก็จะมีบ้านของกบแล้วก็มีบ้านแม่ใช่ไหมพ่อเขาจะนอนบ้านแม่คนเดียวแม่ทุกคนจะนอนบ้านของกบทุกคนยกเว้นพ่อพ่อจะนอนบ้านหลังนั้นทีนี้กบบอกว่าที่กบร้องไห้อะใส่พ่อก็คือกบเป็นห่วงพ่อไม่อยากให้พ่อไปนอนคนเดียวที่บ้านหลังนั้นเพราะกลางค่ำกลางคืนเวียนหัวไม่มีใครดูแลหรือว่าอะไรจะไปบอกใครอะไรแบบเนี้ยกบรู้สึกแบบนั้นแต่พ่อก็เขาก็ยืนการอ่ะเห็นไหมกบเขากบบอกเลยไงว่าเขาดื้อเขาก็ยืนการว่าเขาจะไปนอนบ้านหลังนั้นเขาบอกว่าเขารู้สึกเขาไม่ชอบนอนที่ไหนที่ไม่ใช่บ้านของเขาเขาพูดแบบนี้เขารู้สึกเขานอนไม่หลับ โอเคกบก็นั่นแหละสิ่งที่กบถึงแบบร้องไห้ออกมาออกมาทีนี้พอกบเห็นแล้วทีนี้ถามน้องถามแม่ถามลูกถามจอยถามแม่เขาบอกว่าพ่อตื่นขึ้นมาเขาแข็งแรงมากเลยนะเขาไม่ได้เป็นอะไรนะเขาทำตัวปกติมากเลยไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่มันแตกต่างจาก จากเก่าเลยหมายความว่าพ่อของกบแข็งแรงอยู่แล้วจริงๆพ่อของกบอ่ะอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเจ็ดตอนที่กบอยู่เจ็ดสิบสี่ตอนที่กบไปเมืองไทยน่ะเจ็ดสิบสี่กบไม่ไปเมืองไทยประมาณสองปีกว่าๆก็เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกแล้วแหละกบว่านะประมาณเจ็ดสิบหก ก็แข็งแรงนะพ่อกบก็แข็งแรงแม่บอกว่าพ่อแข็งแรงนะปกติไม่เป็นไรเลย พอไปให้เคมีบำบัดก็ไม่เป็นอะไรนั่นแหละทุกคนกบก็ เออกบก็รู้สึกสบายใจทีนี้ มันก็ฉุกคิดว่าเออทำไมแทนที่เราจะเป็นคนให้กำลังใจพ่อกลายเป็นเรา ต้องอ่อนแอให้พ่อเห็นกลายเป็นพ่อให้กำลังใจกบทุกคนเข้าใจไหมแทนที่กบอ่ะจะต้องให้กำลังใจพ่อจะยิ้มให้พ่อสู้ๆนะพ่ออะไรแบบนี้กลายเป็นแบบว่า พ่อมาบอกลูกว่าไม่มีอะไรไม่ต้องห่วงพ่อพ่อโอเคพ่อแข็งแรงดีเห็นไหมเนี่ยพ่อแข็งแรงดีกลายเป็นพ่อมาปลอบใจกบจากนี้กบก็จะตั้งสติใหม่ กบก็จะให้กำลังใจเขาแล้วโรคพวกนี้เพื่อนกบบอกว่าโรคพวกนี้มันมันกลัวความสุข ถ้าคนที่เป็นน่ะมีความสุขโรคพวกนี้มันก็จะหายไปจากเรา ก็จริงอ่ะกบก็จะพยายามยิ้มให้พ่อเยอะๆแล้วก็ให้กำลังใจพ่อให้พ่อมีความสุขอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ ก็จะต้องให้คีโมหรือว่าอันนั้นอีกสองครั้งนะทุกคนอย่างที่หมอบอกว่า ให้ครั้งแรกไปแล้วก็เหลืออีกสองครั้งแล้วก็พอได้สามครั้งก็จะดูอีกว่าเซลล์มันมันโอเคไหมมันเป็นยังไงมันหายไปเปล่าอะไรแบบนี้ทุกคน ไหนแล้วก็ไม่รู้พอดีคุณสามีโทรมา นั่นแหละค่ะทุกคนก็ รอดูถ้าสาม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 ครั้งแล้วเซลล์ที่ที่ที่คีโมให้คีโมไปอ่ะมันเป็นยังไงเราก็จะ มาดูอีกครั้งหนึ่งว่าเราควรจะยังไงต่อนะทุกคนก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้กบก็ช่วยช่วยภาวนาให้พ่อของกบหายด้วยนะคะทุกคนกบก็รู้สึกว่ากบก็อยากให้พ่ออยู่กับกบนานๆทุกคนไม่ใช่อะไรกบก็ว่าทุกคนก็อยากให้คนเป็นพ่ออยู่กับเรานานๆใช่ไหมกบว่าทุกคนเป็นเหมือนกันใช่ไหมกบก็เหมือนกันนะทุกคนกบก็รู้สึกอยากให้พ่ออยู่กับกบนานๆเหมือนกันทุกคนก็อยากมีแบบประมาณว่า ถ้าสามีได้รีไทร์หรือว่ากลับเกษียณอะไรอย่างนี้ไงกบก็รู้สึกว่าเอออยากกลับบ้านแล้วก็ ไปดูแล <laughs> ไปดูแลท่านนะไปดูแลพ่อดูแลแม่แล้วก็พอดีสามีกบก็อายุมากก็ได้ดูแลทุกคนอะไรแบบเนี้ยกบก็ มีแบบอยากได้ไปดูแล อะไรอยากได้ไปแบบดู take care ดูแลอะไรแบบนี้เออก็รู้สึกแบบนั้นก็อยากให้พ่อหายนะคะทุกคนก็โอเคค่ะทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของกบก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกเมนต์ขอบคุณทุกไลค์นะคะที่เป็นกำลังใจให้กบเสมอมานะคะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ